สวัสดีครับ มีรถเข้ามาหนึ่งคันนะครับ เป็น Toyota Vigo ปี 08 เครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดา D4D นะครับ เครื่องตัวรถตัวนี้หน้าหลังเดิมท้ายเดิมหน้าเดิมน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับนะครับ รถสวยมากนะครับ ตัว cab ตัวเตี้ยนะฮะ เครื่อง 3,000 จมูก นะยางเดิมนะเอ้ยแม็กเดิมยางใหม่ปี 2023 นะครับ มีบันไดจากศูนย์มาให้ นี่ฮะครับสีสวยกริบเลย นี่ ตัว E นะครับ มีบันไดหลังด้วยนะฮะ นี่ แม็กไลเนอร์อยู่นะครับ นี่ นะครับเม็ดอาร์คเดิมอยู่นะครับ เปิดให้ดูภายในครับ แผงประตูสวยเบาะเดิมตึงๆเลย เครื่องเสียงเดิมจากศูนย์ฝ้าเพดานสวย นะ แคปนี่ นะครับ สวยๆอย่างนี้ครับ นานๆทีเข้ามานะฮะ อย่ารอช้านะทุกคน เสนอราคาเพียง 189,000 บาทเท่านั้น นะเครดิตดีฟรีดาวน์ นะให้ดู เครื่องนะครับ สตาร์ทให้ดูนะฮะ ฟังเสียง เกียร์ติดครับ ดูเครื่องยนต์นะครับสักครู่นะครับ นี่ฮะ ไม่มีไอนะครับเครื่องเงียบมากครับ สนใจโทรเข้ามาได้ครับ 096-391-2523 รถอยู่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ